สวัสดีครับผมพี่น้อง มาเจอกันอีกแล้วครับ ลงบ่ครับ ปลาลงบ่ มีกบเตะ โอ้ ไป มาใส่หน้าครับ หมายนี้ปลาตัวงาม โอ้ คือหก ยังแตกออก ปลาบ่ ชึบ ไป นี่น้ำท่วม โอ้ย เละ เรียบร้อยพี่น้อง ฮอยหนูเอาอันบักหอยมากินด้วยนี่ มีหนูตัวหนึ่งอยู่หั่น เห็นฮอยมันอยู่ครับ ว่าบ่ดักดอกยามนี่ ดักหน้าหนาวครับผม นี่ โอ้ กันแท้โล่งดีแท้ มึงครับผม ใส่เป็นคู่เป็นคู่มาเลย น่าสิเหลือประมาณ 40 กว่าๆ ครับผม สำหรับเบ็ดเฮา บ่ฮอด 50 ดอก มีขาด มีขาด มีพังไปเนี่ย บ่ได้ซ่อมครับนี่ หลังหนึ่ง เฮ็ดไว้50กว่าหลัง พังไปประมาณหลายหลังอยู่ เสียงปลาสวบกุบกับกุบกับอยู่พี่น้อง ไม่รู้ว่ามันสิกินบ่ แต่ว่าปลาตัวงามนี่ปลาดุก นี่ตัวงามหมายนี่ ไม่หยังเนี่ย ปลาเข็งดึง ถือกับบ่ ขาบซื่อๆ ปลาเข็งขาบ เดี๋ยวมื้อแลงจะมาลุ้นกันครับ หาใส่เลาะน้ำหม่องเก่าๆสิล่ะพี่น้อง พอได้อยู่ได้กิน น้ำมาก็ดี น้ำมาหลายเลยเด้ น้ำไหลตลอดเลยครับ ปลามันก็ เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่แหละ เราเจอกันมื้อแลงครับ ทุ่มกว่าๆเวลาเดิมเฮา เจอกันครับผม สวัสดีตอนทุ่มกว่าๆครับพี่น้อง โอ้บ่พ้อกบจักตัวครับมื้อนี้สงสัยกบหมดแล้ว ใต้ซุมื้อหลาย มาลุ้นเบ็ดกันครับ ว้าย แมงกันละ หลังแรกเอาเลยครับผม หลังแรกเอาเลยครับ ข้อน้อย โอ้ยแมงหลายพี่น้อง ใส่กำลังปน กินบ่เลิกปานใดครับ หนึ่งแต้ม โอ้ย มันก็หยาแต่เนาะบาดนี่ ปลาคอรุ่นนี้ล่ะ ยามเกี่ยวข้าวนี่มีแต่บักใหญ่เลยเด้พี่น้อง ปีนี้ปลาตัวใหญ่แท้ แต้มแรก กับหลังแรก เป็นได แจ๋วบ่ หลังนี้ซื่อๆ อยู่ โอ้ย แมงหลายพี่น้องครับ บินเต็มหน้าผมอยู่ เข้าตา ถึงเข้าตา เข็งเล่นเหยื่อแล้ว ไปครับ จะถืกหลังใดไทยมึงพี่น้อง บ่ถืกหลัง เสียบเหยื่อเกือบคู่หลังพี่น้อง ทั้งบ่ถืกครับ ปลาค่อตัวเดียวนี่ มึงครับ โอ้ ปลาเข็งเล่นเหยื่อเหมิดก่อนครับ เสียบเหยื่อเกือบคู่หลังเลย โอ้ย เมื่อยเลยครับ ปลาเข็งเล่นเหยื่อ เข็งน้อยหลาย สรุปแล้วตัวเดียวครับ ยามคืน เหยื่อเหมิดทุกหลัง มีอยู่หลังสองหลังบ่ เหยื่อบ่เหมิด เดี๋ยว ลุ้นมื้อเช้าครับผม ปลามันกินเด็ก เมื่อยเลย เสียบเหยื่อหลายๆ พี่น้อง ล้าเลยครับผม <laughs> ไปครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกัน หาไต่กบนำทางคือเก่า สเต็ปเฮา โอ้โห โฟกเลยกบใหญ่พี่น้องครับผม อื้อหือ โอ้โห ตบอย่างงามครับผม กำลังกลับบ้าน เบิ่งครับ บ่น้อยเลยนี่ เอฟครับผม แจ๋ว สวัสดีตอนเช้าๆ พี่น้อง มาครับผม เดี๋ยวเวลามากู้เบ็ดเกือบ โอ้ย เมื่อคืนถืกตัวเดียวหลังเดียวหลังนี่แหละ ปลาค่อตัวเดียวครับเมื่อคืนนี่ ขี้ร้ายคัก กบก็ได้ตัวเดียว บ่หมานเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นยามมื้อเช้าครับผม ตี 5 กว่า 6 โมงเนาะ ช่วงนี้ตื่นสวย ไม่หยังล่ะ โอ้ เอาลงไปพันหญ้าซื่อๆ ไปหาไม้ใหม่ใส่ หมายนี่ต้องถ้าปลาหลายๆ ก่อน ปลาตัวใหญ่ๆ ก่อน นี่จะปลาเข็งหน่อยโพดครับ เล่นเหยื่อผมจนหมด เสียบเหยื่อทู่หลังเมื่อคืนนี่ เมื่อยว่าซั่น เสียบเหยื่อหลายๆ แล้วบ่ได้นะ มันเมื่อย นิดตีเดียวโลดพี่น้อง บ่ถืกครับ ไป ขอเก็บก่อน บ่ถืกจักหลังพี่น้องครับ คือเป็นจังซี่ มื้อนี้นะ โอ้โห ยอมเลยครับ <laughs> มื้อที่บ่หมาน เห็นบ่ครับ สองหลังสุดท้าย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ บ่มีฮอยถืกเลยพี่น้อง นี่แหละครับ มีแต่เหยื่อเหมิดจังซี่แหละ เบิดละ เบ็ด ขี้ร้ายครับ ปลาเข็งเล่นหมดเลยเหยื่อ ขออภัยพี่น้องหลายๆ เบิ่ง ว่างเปล่า บ่เป็นหยัง ของเก่าเฮาก็เหลืออยู่ดอกอยู่บ้าน พอได้กินอยู่ มื้อแลงไปลุยหมายใหม่ครับ ขออภัยหลายๆ พี่น้องครับ บ่หมานอีหลีครับผม เมื่อคืนก็ได้ปลาค่อตัวหนึ่งกับกบตัวหนึ่ง มันใกล้ๆ เลยครับ นาท่งนี่ มาบักไกล หาใส่ใกล้ๆ บ้านละ ปลาค่อยหลาย เมื่อย บ่ได้ปลาละเมื่อย เมื่อยครับ เบิ่งบรรยากาศเอาก็แล้วกันพี่น้อง ขออภัยหลายๆ ด้วยครับผม บ่ได้จักโตยามมื้อเช้า ก่อนหน้านี้ครับ ใส่นี่ได้บักหลายเลยพี่น้องครับ นี่ ใส่ตรงไปฮอดต้นไม้ไหม ถืกบักอย่างดี ทั้งปลาดุก ทั้งปลาค่อ ทั้งปลาเข็ง มื้อนี้แปลกอีหลีครับ มีแต่ปลาเข็งน้อยเล่นเหยื่อ ตรงหน้าผม บ่ทันมาเบิ่ง โห กำลังมาพุ่น มีแต่ปลาเข็งน้อยครับ ยามตรงก็ได้แต่ปลาเข็งน้อย เอา ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง จังซี่แหละครับ หากิน มื้อบ่หมานก็เป็นจังซี่แหละครับผม มื้อใดเฮาก็ได้อยู่ มื้อบ่ได้ก็มื้อนี้ละ <laughs> ขออภัยครับ เดี๋ยวไปหาหมายใหม่ใส่ เดี๋ยวใหม่คลิปหน้าครับ ลากันไปกับบรรยากาศจังซี่ละ เมื่อยนะ ผมพยายามตรงละ อยู่เมืองตรงกัน ถืกบ่ ดูฮะ ได้บ่
ได้บ่
บ่ได้จักตัวเลย
เป็นหยัง หน้าฝนติ
ตรงกับบ่ลง บ่ น้ำมันหลายโพด บ่ได้ยกมึง บ่ได้จักตัวเล่นบ่